สนับสนุนช่องโดย พานทองฟาร์ม เสี่ยไก่กับเสี่ยเป็ด เจ้าของพ่อพันธุ์ควายใหญ่เผือกค่ะ ก็คือเจ้าเทพทองนั่นเอง เป็นลูกชายเจ้ามังกรทอง กับเจ้าของพ่อพันธุ์ควายใหญ่ดำค่ะ เจ้าลำซ้ำ ลูกชายเจ้าสายฟ้า สายเพิ่มโชคซีพีค่ะ ซึ่งเพิ่นรับทับจริงอยู่เด้อค่ะ ทับจริงนี่ม่านละ 2,000 ค่ะ รับประกันให้อยู่3เทื่อและนอกเหนือจากนี้ เพิ่นก็ยังมีบริการรถ6ล้อ รถกระบะ รับขนส่งทุกอย่างค่ะ ทั่วราชอาณาจักรเลยบ่ว่าสิขนงัวขนควาย ขนปุ๋ยขนอาหารสัตว์ ขนเครื่องเสียงขนแม้แต่ฮ้านหมอลำหมอลำก็ขนเด้อพี่น้องนะคะ เครื่องเสียงก็ขนคือกันนะคะขนสู่อย่างขนสมปีสมปล่อย บ่ขนแต่ของผิดกฎหมายเด้อพี่น้อง เพิ่นให้บริการแบบระดับ VIP เลยนะคะ ดูแลความปลอดภัย พร้อมรับประกันจากต้นทางจนฮอดปลายทาง ไผคิดสิขนของย้ายของย้ายบ้านย้ายเรือนย้ายงัวย้ายควายนะคะ โทรหาเพิ่นได้ที่เบอร์ 0832863080 อีกเทื่อเด้อค่ะ โทรหาเพิ่นได้เด้อค่ะ เบอร์นี้เลย 0832863080 เสี่ยไก่ค่ะ เพิ่นชื่อเสี่ยไก่หรือท่านรองไก่นั่นเองนะคะ รับประกันความพึงพอใจตลอดเส้นทางการขนส่งค่ะ
อยู่ไหนครับ
ทุกครั้งเนี่ย เราจะห่วงคนจัดคิวมาบางทีช้าไปครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัว ครับถูกต้องครับ
เอาหมายเลข1อยู่ไหนครับ หมายเลข2ต่อมาให้ยกมือครับถ้าผมอ่านหมายเลขตอนนะครับ
ครับ1 ถึง 10ด้านนี้เรียงลำดับหมายเลขเลยครับ11 20ด้านนี้ครับ
เขียนป้ายให้ผมด้วยนะครับหมายเลข20ครับ ได้หรือยังครับ มีต่อเมจิกไหมครับอยู่นี่ เมจิกครับมีไหม ขอหน่อยครับ ตัวไหนครับหมายเลข12ที่ผมว่าจะให้เป็นหมายเลข20อยู่ไหนครับยกมือครับ
โน้นเลยค่ะ
ครับ ไปยืนรอเป็นตัวท้ายแถว
นี่นะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บที่เตรียมตัวด้วยนะครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็มีพ่อแม่พี่น้องของเราแห่กะหลอนคุณลุงรู้จักแห่กะหลอนไหมคะ
ครับผม
เหมือนกับแห่ต้นเงินอย่างนี้นะคะเพื่อมาช่วยงาน วิถีคนวิถีควายงามนาคำไฮวันนี้นะคะได้ทั้งหมด 9,200 บาทเลยทีเดียวพ่อแม่พี่น้องคนรักควายท่านใดสนใจจะต่อยอดสมทบช่วยงานวันนี้สามารถช่วยได้เลยนะคะติดต่อฝั่งทางนู้นได้เลยค่ะพี่โต้ค่ะนู่นนะคะตอนนี้ได้ 9,200 บาทแล้วจะนำมามอบในงานเลยนะคะน้าไหมค่ะ
ขอบคุณที่ แต่อย่างน้อยๆเราก็ทำด้วยใจนะครับพี่น้องต้องขออภัยทุกท่านนะครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะวันนี้
ครับ เรียนเชิญท่านนายกนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านนายกสุวัฒน์นะครับ รับมอบ
พี่น้องท่านไหนจะต่อยอดไหมครับยกมือเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ 9,200 แล้วนะคะ
9,200 แล้ว
ครับเชิญครับเชิญท่านนายกนะครับ
ครับผม
รับมอบครับเมื่อคืนนี้แห่กระหลอนกันม้วนปุ๊บครับพี่น้อง
แค่กระลองมวนกุ๊บไปมาค่ะ
แห่กระหลอนได้เงินสว9,000 กว่านะครับพี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะ
ในส่วนนี้ก็ขอมอบให้ท่านนายกนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับพี่น้อง ชาวควายเรา
9,200 บาทครับ เงินเล็กๆน้อยๆ ที่พี่น้องมีน้ำใจ
ค่ะ
มะลิมาครับหมายเลข8
ซากุระค่ะ
ซากุระเพิ่งมาจากญี่ปุ่นครับผมหมายเลข9
คำแก้วค่ะ
ครับคำแก้ว
หมายเลข10ชบาแก้วค่ะ
หมายเลข11
คำแก้วค่ะ
หมายเลข12
ช้างมณีค่ะ
หมายเลข12ช้างมณี หมายเลข13
นางฟ้าค่ะ
นางฟ้าอยู่ด้านนี้หมายเลข14
พลอยชมพูค่ะ
หมายเลข15
ทับทิมค่ะ
หมายเลข16
ชมพู่ค่ะ
หมายเลข17
ถุงเงินค่ะ
หมายเลข18
พลายชมพูค่ะ
และหมายเลข 20 ครับทั้งหมดพร้อมให้คณะกรรมการ
แก้วเพชรค่ะ
ตรวจเพื่อเข้าสู่พิธีการในการแข่งขันณบัดนี้ครับ
รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์เพศเมียนะคะ ความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรค่ะ
ครับเป็นรุ่นที่เล็กที่สุด
เล็กที่สุด แต่งานนี้ได้มาตรฐานมากคือมีเซ็นเซอร์ผ่านเข้ามาได้
<laughs> ถูกต้องครับ
เป็นเซ็นเซอร์ยังไงคะคุณลุง
อ๋อคือ เขาจะล็อกระดับไว้ที่140เดี๋ยวก็จะมีแสงเลเซอร์ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวไหน รอดได้นะ
รอดได้คือไม่เกิน 140 สามารถผ่านเข้ามาสนามประกวดได้
ก็ผ่าน ครับถ้ารอดไม่ได้จะมีเสียงตุ๊ดๆบอกอ้าวไม่ได้
ตึ๊ดๆบอกด้วยว่านี่เกิน
ครับ
140 นะ ไม่สามารถเข้าประกวดในรุ่นนี้ได้
ไปรุ่นอื่นได้
สุดยอดเลยค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานที่ดีนะคะ
ครับ
จะได้ไม่มีข้อครหาหรือว่าข้อกังขาว่า เอ้าโตนี่คือสูงแท้คือเขามาประกวดได้ โตนี่คือสูงกว่าหมู่มันคนละรุ่นได้นี่ อันนี้ถือว่าชัดเจนมากค่ะ
แต่เรื่องฟันน้ำนมเราจะมีกรรมการเปิดฟันให้ดูทุกครั้งครับ
เปิดฟันให้ยิ้มให้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
ขออนุญาตคุณลุงกับคุณครูฟาร์มนะครับแป๊บหนึ่งครับ รถสองคันนี้นะครับรถสองคันที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านประธานกำลังจะเดินทางมาแล้วครับบอใบไม้ยอยักษ์8068นะครับเลยนะครับแล้วก็กอไก่สอชิง4014ชัยภูมินะครับถ้าท่านไม่มาตอนนี้เราจะลากนะครับ เราจะยก
แล้ว ไม่ตามเลขก็ได้ต่อท้ายกันเลยค่ะ
โอเค ท่านประธานบอกว่ายังไงก็ได้แต่ขอให้ยืนในแนวนี้นะฮะหันหน้ามาทางเวที
แถว 3คุณพ่อคะคุณพ่อเดินมาข้างหน้าเลยค่ะทำ3แถวเลยค่ะ พ่อคะต่อนี่เลยค่ะพ่อ ยืนต่อท้ายกันเลยนะคะ เมื่อกี้กรรมการดูส่วนท้ายแล้วตอนนี้จะดู ส่วนข้างๆลำตัวค่ะ
เป็นที่น่ายินดีนะครับกรรมการดูส่วนท้ายท่านกรรมการบอกว่าผ่านรอบแรกทุกตัวครับ
ทุกตัวเลยค่ะ ตอนนี้ 20 ตัวเข้ารอบทุกตัวค่ะ
ครับ แสดงว่าควายทุกตัวมีสะโพกมีไข่ทุกตัวเพราะกรรมการเห็นหมดแล้วทางด้านหลัง
รุ่นนี้ไม่มีไข่ค่ะคุณลุง
อ๋อขอโทษฮะ
รุ่นนี้มีแต่นมค่ะ
ครับมีนม <laughs> สวยทุกตัวนะน้องฟาง
ใช่ค่ะ
แต่โดยมารยาทเราก็ไม่กล้าชมแต่ละตัวนะฮะ
ชมไม่ได้ค่ะ
แม้กระทั่
กรรมการเป็นกลางค่ะสวยทุกตัว
ง ผู้จูงเราก็รู้จักเกือบทุกคนนะฮะเรายังไม่กล้าทักเลย
ใช่ค่ะ ที่สุดแล้วก็สุดแล้วแต่ท่านกรรมการค่ะ
ครับ น้องฟาร์มดูอีกทีที่ไล่ว่ามาจากจังหวัดไหนบ้างครับผม
โอเคค่ะหมายเลข1กับ2ไม่มานะคะ 1 กับ2นี่มาจากหนองบัวลำพูค่ะ
ครับผม ครับ
หมายเลข3จันชมพูค่ะเป็นลูกของเจ้าแก้วขวัญค่ะ
ครับ
จากสถานีควายนครราชสีมา
โอ้มาไกลฮะครับผม
ใช่ค่ะหมายเลข4น้องดอกฝ้ายค่ะเป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้าค่ะ มาจากยิ่งยง
ครับผม
อาจจะอ่านผิดนะคะเพราะว่าเขียนอ่านยากค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเขา มาบอกเอง
หมายเลข 11
เขาเขียนดีแล้วฮะแต่เราสายตาไม่ดี
โอเคเราสายตาไม่ดีเองนะคะคำแก้วค่ะ จากเป็นลูกแก้วฟ้านะคะจากควายงามเพชรกระนวลขอนแก่นค่ะ
ครับ
หมายเลข12ช้างมณีค่ะเป็นลูกของพ่อช้างอุดรค่ะจากมหาเศรษฐีฟาร์ม101ค่ะ
โอ้โหวันนี้ลูกช้างอุดรเป็นเผือกก็มาอ่ะโอเคครับ
ใช่ค่ะ13นางฟ้าค่ะเป็นลูกแก้วฟ้าค่ะจากคนควายควายฟาร์มอุดรธานีค่ะ
ครับ
14พลอยชมพูค่ะเป็นลูกของเจ้าเพชรขาวค่ะจากสงกรานต์บ้านควายงามอุดรธานีค่ะ
อ๋อลูกเจ้าเพชรขาวครับ
15ทับทิมค่ะ พ่อคือพ่อบ้านๆโอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าแม่เป็นแม่สายปานสุรินทร์นะคะ
ครับ
จากรัตนนรดีฟาร์มภูแพงฟาร์มนะคะหนองบัวลำพู
อ๋อรัตนนรดีครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับมา
ใช่ค่ะท่าน
พ่อบ้านๆครับ
ประธานนี่เองนะคะ16ชมพู่ค่ะเป็นลูกของแก้วฟ้าค่ะจากข้อควายไทยคันทรีฟาร์มค่ะหนองบัวลำพู
ครับ หนองบัวเรา
17ถุงเงินค่ะเป็นลูกของเทพทองค่ะจาก ภูชัยวาฟาร์ม
ใช่ไหมครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
18พลอยชมพูเป็นลูกของเจ้าหยกขาวค่ะจากอัศวินมงคลฟาร์มอุทัยธานีค่ะ
ครับ
เพิ่นประกวด20,000เลยบอกว่าสัตว์เดี๋ยวเพิ่นสีน้ำมาเบิงค่ะคุณลุง
น้องฟาง
ค่ะ
ขอบคุณผู้จัดนะภูมิใจ
ใช่ค่ะ
รูปตั้งคัดเอาทั่วเมือง
สุดยอดค่ะ
แล้วก็รูปมีรูปพิธีกรด้วย
ใช่ค่ะมีรูปพิธีกรด้วยนะคะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับภูมิใจมาก
น่าภูมิใจมากๆเลย หนูจำตัวเองแทบไม่ได้ค่ะรูป
เหรอ
ในคัดเอาป้ายนะคะ
ก็เช่นเดียวกันนะครับลุงมาก็แวะถามเขาเขามองหน้าปุ๊บอ้าวจะไปเป็นโฆษกงานควายเหรอ
ค่ะ นั่นไงคนดังค่ะคนดังมาเองค่ะ
ถ้าหากว่าควายท่านมีความทรงตัวดีเท้าหลังจะเหยียบรอยเท้าหน้า
ค่ะ
ครับ แล้วจากนั้นนะครับ การควบคุมควายนิ่งหรือยังไงนะครับ เราจะดูในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นประกวดนางสาวไทยก็จะมีเพลงโชมเอ่ยโชมงามอารามแท้
งั้นต้องร้องแล้ว
และตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจโซภาท่าทางไม่ช่างสำอางงามยิ่ง คำที่ชมยังน้อยไป ครับคุณอภัสรานางงามจักรวาลก็ฝังเพลงนี้มาแล้ว
ตอนนี้กำลังประกวดนางงามนะคะสาวงามรุ่นฟันน้ำนมค่ะ สวยทุกตัวเลยนะคะวันนี้ อีกหนึ่งรอบนะคะเดินอีกหนึ่งรอบค่ะ
ติดรั้วเลยนะครับจูงออกมาติดรั้วติดหน้าเวทีนะครับตีวงออกกว้างๆนะครับพี่น้อง
แล้วจูงติดรั้วค่ะ เข้ามุมเลยค่ะทีนี้เข้ามุมค่ะ
ในนามของผู้ประสานงานนะครับขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่นำควายมาทั้ง 426 ตัวนะครับ ขอบพระคุณจากใจนะครับพี่น้อง เห็นแบบนี้นะครับผู้ประสานงานทางท่านนายกผู้จัดนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องจากใจจริงๆนะครับโอ้ไม่เคยมีงานไหนเท่างานนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ผมไปมา 20 กว่าปีนะครับวงการประกวดควายที่นี่ควายเยอะที่สุดครับพี่น้อง
ค่ะ เยอะที่สุดเลยนะคะ400 กว่าตัวไม่ธรรมดาเลยค่ะงานนี้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศค่ะ
พี่น้องนะครับที่ผูกเบอร์อยู่ด้านซ้ายเอาเบอร์ไปด้านขวานะครับกรรมการมองไม่เห็นนะครับ รบกวนพี่น้องไม่งั้นคุณจะถูกตัดคะแนนตกรอบนะครับ
ข้างนอกด้วยนะคะได้ยินแล้วให้ผูกเบอร์ที่ด้านขวา
ขวามือนะครับ แล้วประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่จูงควายนะครับถ้าท่านแต่งตัวไม่เรียบร้อยถึงแม้ควายท่านจะสวยนะครับเราจำเป็นจะต้องตัดท่านออกรอบนะครับเพราะว่านี่เป็นสนามโอเพ่นนะครับสนามมาตรฐานนะครับการแต่งตัวรองเท้าจะต้องหุ้มส้นทุกคนนะครับ รองเท้าแตะอย่าเข้ามานะครับถ้าใครใส่เข้ามาก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนคนจูงก็ได้นะครับที่พร้อมนะครับ สนามเราเป็นสนามมาตรฐานนะครับ ต้องรบกวนพี่น้องดูดีๆนะครับเปลี่ยนรองเท้าเลยครับเปลี่ยนได้ จูงห่างๆกันนะครับอย่าไปออกันนะครับติดริมเลยนะครับจูงติดริมนะครับ อย่ายางลัดสนามออกมาข้างหน้าพี่ครับ ออกมากว้างๆครับพี่น้อง มันออกกันกับว่ามีประโยชน์นะครับกรรมการเพิ่นบ่เห็น ตอนนี้ทางอาจารย์ดร ต๋องนะครับหลงทางอยู่ คุณเอ๋ย่างขึ้นมา
พอธรรมดาค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะได้เจอค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนงานของเรานะครับไม่มีพวกท่านงานวันนี้ก็ไม่เกิดนะครับพี่น้อง
ท่านทนายเจ้าของเบิ้มพันล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เจ้าของตัวจริงเสียงจริงของเบิ้มพลานครับพี่น้อง
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับนี่เลยครับพี่ธนายเย็นนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบล ท่านนายกเทศมนตรีตำบลคำบงนะครับคนนี้นะครับพี่ธนายเยมนะครับเจ้าของเบิ้มพันล้านนะครับ มอบการสนับสนุน 5,000 บาทนะครับ
ครับเบิ้มพันล้านเป็นพ่อพันธุ์ระดับต้นๆนะครับ คือจะมีเบิ้มปู่เบิ้มนี่นะครับ แล้วก็เบิ้มพันล้านเป็นลูกของปู่เบิ้มตอนนี้น้ำเชื้อกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยครับและในสนามเมื่อวานก็มีลูกของเบิ้มพันล้านมาหลายตัวนะ
ใช่ครับ
ทนายเวียนนะครับ ท่านเป็นคนที่ไม่โกรธนะ ท่านเรียกว่าทนายควายนี่นะฮะ
<laughs> ถ้าเป็น
แล้วก็มีที่กาฬสินธุ์วันไหนคะ
กาฬสินธุ์วันที่1 พฤษภาครับที่อำเภอร่องคำที่วัด
1 พฤษภา
จัดงานที่คำประกรเลยเหรอวันกรรมกร
อุปังคละ นาเรียงขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วได้ยินว่าจะมีงาน ขอบคุณค่ะขอบคุณข้าวโพดสำหรับพิธีกรนะคะ
เดี๋ยวใครพูดจาดีผมจะแจกข้าวโพดนะฮะขอบคุณมากครับเสี่ยไก่จากบ้านผือ
กาฬสินธุ์นี่1 พฤษภานะคะและได้ยินข่าวว่ากาฬสินธุ์จะมีงานช้าง
มีงานช้างก็คือ
จัดที่สะพานเทพสุดา
จัดที่สะพานเทพสุดาตอนนี้นะ
ค่ะ
ไปหาผู้ว่าแล้วน่าจะวันที่5 ธันวา
5 ธันวาวันพ่อ
เราจะพาควายข้ามจากฝั่ง มันมีสองฝั่งนะ
ฝั่งที่ดิน ใช่ค่ะ
ฝั่งสหัสขันธ์มาที่ฝั่งหนองกรุงศรี
จะเอาข้ามยังไงเรือเฟอร์รี่เลยไหมคะ
สะพาน ความยาวสะพานคือ2 กิโลเราจะจูงควายข้ามสะพาน
อ๋อ
แล้วยิงโดรนไปทั่วโลก
สุดยอดค่ะ
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ควายเนี่ยไม่ต้องเอาไปที่ไหนครับอยู่กับเขื่อนลำปาวเลย
ค่ะ
ท่านสามารถเอาควายเล่นน้ำเข้ามาประกวดได้เลย
โอ้
วันที่ 5 ธันวา
สุดยอดเลยค่ะ
นะครับ
โอ้จะต้องเตรียมโดรนบันทึกภาพไว้แล้วนะครับภาพสูง
แน่นอนครับวันนั้นจะต้องมีทีมงานน้องๆที่เป็นยูทูบเบอร์ทั้งหมดทั่วฟ้าเมืองไทย
อ๋อ
โอ้โห
แล้วก็ทุกช่องจะต้องไปที่กาฬสินธุ์
ถือว่างานช้างเลยนะคะไม่มีที่ไหนมาก่อนเอาควายข้ามน้ำ
เอาควายข้ามสะพาน
งานนี้
ข้ามสะพาน
ครับ
ลงน้ำ
เขาบอกว่า
คงจะดัง
ถ้าจูงควายข้ามสะพานที่ไหนที่นั่นจะเจริญเป็นร้อยเท่าพันทวี
ค่ะ
เราก็เลยจะใช้มุกนี้
ที่สะพานเทพสุดานะคะ
นะ ที่สะพานเทพสุดาวันที่5 ธันวานะครับคร่าวๆเบื้องต้นนะฮะเพราะต้องประชุมกันอีกหลายรอบ
เดี๋ยว
ครับ
สองงานฮะวันที่1 พฤษภางานจาก
1 พฤษภาที่วัดของพระอาจารย์บอลที่วัดอุมังคละนาเรียง
ครับผมอำเภอ
เชื่อ
ร่องคำใช่ไหมครับ
ที่อำเภอร่องคำครับ
ครับแต่ส่วนวันที่5
วันที่5นี้งานจังหวัดเลย
โอเคครับ
งานจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านผู้ว่าอนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
อนุมัติโดยวาจา
อ๋อครับ
ถ้าการเมืองไม่เปลี่ยนแปลงก็เป็นไปตามนั้น
ครับผม
อันนี้ผมก็พูดมากไม่ได้เพราะว่าเป็นแค่คนถือไมค์แล้วไปนั่งฟังเขา
คือคงจะไม่ใช่เรื่องการเมืองอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ
นะครับ คือเราจะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวครับลงที่จังหวัด
โรคระบาดอะไรต่างๆครับ
ค่ะ
กาฬสินธุ์ นะครับแล้วกลุ่มของพี่น้องและกลุ่มคนเลี้ยงควายลูกน้ำป่าเราก็จะทำกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ที่พิษณุโลกนะคะวันควายไทยเลย14 พฤษภาค่ะ
ก็เป็น
วันอนุรักษ์ควายไทย
อันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจัดจริงหรือไม่อย่างไร
สมบัติมาเอง ครับ
เพราะวันนี้ถ้าพี่น้องพิษณุโลกมาก็ช่วยมายืนยันบนเวทีด้วยเนาะ
ที่มีชัดเจนคือมีที่กระบี่ มีค่ะท่านนายกสมบัติธรรมละเอียดนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
เดี๋ยวสักพักมาเดี๋ยวสักพักครับ
นะครับท่านอยู่ที่ไหนท่านต้องมายืนยันด้วยว่า14พฤษภานี้จัดแน่ๆที่พิษณุโลก เราอยู่วงการควายมาก็นานนะผมเห็นแค่ปลายเท้าท่านผอ.สุพรชัยผมก็จำได้
ก็จำได้แล้วค่ะ
ไม่ต้องมองหน้า
อ๋อ
อยู่กันมานานเหลือเกิน
ทุกสนามเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับผม
ครับ
ท่านบอกว่าเมื่อวานท่านมาสนามนี้จำไม่ได้ว่าครั้งที่เท่าไหร่แต่ผมบอกว่าครั้งเมื่อวานที่ท่านมาเป็นสนามที่999ครับผม
ครับ ครับ
ตั้งแต่ตัดสินมานะคะเจอท่านเกือบทุกสนามค่ะ
อยู่กับคุณลุงพิพัฒน์พันตำรวจโทพิพัฒน์กุลนามจำได้แค่ประโยคเดียวครูฟาง
ว่าไงคะ
มนุษย์คนนี้ไม่เคยกลัวเมียใคร
ใช่ค่ะ
ยกเว้น
เมียตัวเองค่ะ
อยู่ที่บ้าน อันนี้ไม่รู้ขออนุญาตมาหรือยัง
เมียคนอื่นคุณลุงไม่กลัวค่ะ
เดี๋ยวรุ่นแรกเราจะเข้าพิธีเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้
รอท่านประธาน
ท่านประธานเป็นใครครับวันนี้
วันนี้เห็นท่านน้ำหมายบอกจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาครับผม
อ๋อดีครับเราก็ประกวดไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเวลาให้เร็วขึ้นเพราะพี่น้องจะได้ไม่ต้องกลับค่ำมืดวันนี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
มีกี่รุ่นครับครู
20 รุ่นค่ะต้องกระชับเวลาด้วยนะคะทั้งหมด426 ตัวค่ะ
กระชับเวลา
โอเคครับท่านนายกจะเข้าก่อนนะครับเชิญครับ พี่น้องครับ นี่คือเจ้ากัปตันนะครับควายแค่แสนรู้นะครับขวัญใจมหาชนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีนะครับตำบลนาคำไฮนะครับกำลังนั่งเข้ามา ต่อด้วยเจ้าข้าวเหนียวนะครับมูลค่า10 ล้านยังไม่ขายนะครับ
พี่น้องครับ
นี่พ่อพันธุ์ควายแคระของเมืองไทย
เราก็ได้เตรียมกลองยาวมานะครับขอเชิญพี่น้องร้องเพลงพร้อมกันนะครับหอมดอกผักไข่แยง
นะครับ เชิญท่านนายอำเภอเลยครับ
ยาฟ้าแรงทำลงมา
ท่านผู้กองครับ
แค่
รบกวนขนาบข้างนี้ด้วยครับ
นะ
ไปเลยครับไปครับเดินเข้าไปอีกครับ
ในพิธีเปิดนะคะขี่ควายโดยท่านในอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะท่านประยูร
เดินเข้าไปอีกครับ
อารันรุตค่ะจูงโดยพี่เอี่ยวลูกทุ่งฟาร์มผู้เลี้ยงเจ้าช้างอุดรมา
ครับ
และท่านผู้กองเป๊กเจ้าของใหม่นะคะจากชาลีฉายฟาร์มค่ะตัวนี้คือควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ เอากัปตันออกจากเวียนนิดนึงครับลุงตาสั่งครับขออนุญาตท่านนายอำเภอกระโดดได้ไหมครับ อ๊บ อ๋อ
กราบเรียนท่านอำเภอ ขึ้นสื่อบนเวทีที่โพเดียมเลยครับ
เชิญเดี๋ยวก่อนครับก่อนที่ท่านนายอำเภอจะเดินขึ้นบนเวที ผมขอท่านนายอำเภอไปยืนตรงนี้แป๊บนึงครับเรียนเชิญครับกัปตัน หันหน้ามาทางนี้ลูกขอบคุณครับกัปตันขอบคุณครับขอบคุณท่านนายอำเภอก่อนครับขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับ เป็นควายแค่แสนรู้นะครับพี่น้อง จบจากนี้ก็เรียนเชิญท่านนายอำเภอข้างบนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ตอนนี้กลับเรียนเชิญท่านอยู่บนโพเดียมเลยนะฮะ จะเข้าสู่พิธีการเปิดเล็กน้อยครับพี่น้อง
วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านประยูร อรัญรุตนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้และได้รับเกียรติจากท่านสุวัฒน์มนตรีค่ะนายกเทศมนตรีตำบลนาคำไฮค่ะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประยูร อรัญรุต นายอำเภอเมืองจังหวัดหนองผู้ใหญ่บ้าน เกษตรกรผู้เลี้ยงควาย และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน กระผม นายสุวัฒน์มนตรี นายกเทศมนตรีตำบลนาคำไฮ ในนามตัวแทนผู้จัดการ กิจกรรมงานวิถีคน วิถีควายงามนาคำไฮ ขอรายงาน สรุปความเป็นมา และวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ ควายไทย
หมายเลข 12 ค่ะช้างมณีค่ะ
12
เป็นลูกของช้างอุดรนะคะ จากมหาเศรษฐีฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
มหาเศรษฐีป่า
มาเลยครับคุณยิงครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
คนจูงก็เป็นคุณครู
คุณยิงมาเลยครับ
เป็นน้องสาวที่น่ารัก
คุณครูควายงามนะคะ
เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะคุณครูอิงค่ะ
เป็นทุกอย่าง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่คนคุมมาอยู่ข้างๆนั่นนะครับคนคุม
และหมายเลขต่อไปคือหมายเลข
เชิญเลยครับ เดินไปข้างหน้าก็ได้ครับเราไปข้างหน้าก็คงได้ <laughs> เพราะว่าควาย
หมายเลขดูยากนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับผม
คือหมายเลขกับพื้นมันอันเดียวกันเลยดูยาก วันหลังต้องทำสีคันคอนทราสต์กันดูแตกต่างเลย จะดี อันนี้พาให้โฆษกอ่านผิดอ่านถูก
ตัวต่อไปมาเลยครับตัวต่อไปมาครับมา
และหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข10